สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เรามาทำเมนูง่ายๆ ข้าวต้ม ทำข้าวต้มร้อนๆกินกันค่ะ ข้าวต้มเลือดหมู ข้าวต้มแบบเละๆนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบก็จะเป็นข้าวสารค่ะ จากนั้นก็จะเป็นสามเกลอกระเทียมรากผักชีพริกไทย แล้วก็ใบผักชีค่ะ เอาไว้โรยตอนทำข้าวต้มเสร็จเนาะ ตามด้วยเลือดก้อนค่ะใช้สักประมาณสองก้อน ก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เดี๋ยวเราจะต้องตำสามเกลอให้ละเอียดก่อนค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก เอาแค่พอแหลกๆพอนะคะ ข้าวต้มสูตรนี้ค่ะ เป็นข้าวต้มแบบทำง่ายๆ ทำกินเอง เป็นข้าวต้มเละๆ และเราจะใช้เลือดแทนพวกหมูพวกไก่นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกบ่อย รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะไม่สบาย อยากกินอะไรร้อนๆนะคะ ที่ไม่ต้องเคี้ยวมาก เราก็ต้มข้าวต้มกินกันดีกว่าค่ะ เป็นข้าวต้มแบบเละๆนะคะ ข้าวจ้า ก่อนที่เราจะนำไปต้ม ให้ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวมาใส่หม้อได้เลย ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไป ในส่วนของปริมาณแค่เลไม่มีให้เป๊ะ ลองกะเอานะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากว่าน้ำมันน้อยเกินไป เราก็สามารถใส่เพิ่มได้ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนข้าวเริ่มนิ่ม แบบนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าจะให้ไม่ใส่อะไรเลย กินแบบนี้เป็นข้าวต้มกุ้ยเปล่าๆก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันในกระทะ ขั้นตอนนี้เราจะทำการผัดเลือดหมูกัน หลังจากที่น้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่สามเกลอที่เราตำไว้เมื่อครู่ ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมได้เลยค่ะ ช่วงนี้อากาศแถวบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ แถวภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกวี่ทุกวันเลยค่ะ ตกไม่พักผ่อนเลยเนาะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อากาศร้อนร้อนร้อนแรงมากๆเลย แล้วครั้นพอหน้าฝนก็ตกทั้งวี่ทั้งวัน ทำให้ร่างกายเนี่ยปรับเปลี่ยนอุณหภูมิไม่ทันนะคะ ก็จะมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัว อยากกินอะไรร้อนๆเหมือนจะไม่สบาย ข้าวต้มก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็ทานสะดวกด้วยค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอย จากนั้นก็จะใส่ซีอิ๊วขาว เราจะไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมนำไปต้มกับข้าวต้มได้แล้วค่ะ หลังจากที่ผัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ตักใส่หม้อข้าวต้มที่เราต้มไว้เมื่อครู่ได้เลย เนี่ยค่ะที่แค่เลยบอกว่าถ้าหากว่าน้ำเนี่ยมันน้อยไป เราสามารถเพิ่มน้ำได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องผัดเลือดหมูมาใส่แบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะของแคเลก็รู้สึกว่าน้ำน้อยไป เราใส่น้ำเปล่าสะอาดเพิ่มลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มเอ่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาเดือด ในส่วนของรสชาติสามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบ เนี่ยแคเลจะใส่รสดีลงไปสักประมาณหนึ่งช้อน ชิมเอานะคะ ขาดเหลืออย่างไรเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ เนี่ยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก่อนจะยกลง เรามีกุ้งนะคะ วันนี้เปิดตู้เย็นเจอกุ้งแห้ง เราก็จะใส่กุ้งลงไป ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่กุ้งแห้งเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้กับข้าวต้มของเราค่ะ สุดท้ายใส่ผักชีลงไป ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมตักเสิร์ฟค่ะ เราต้มหม้อใหญ่แบบนี้สามารถกินได้เช้ากลางวันเย็น กินแบบจุกๆไปเลยนะคะ ปรุงรสชาตินะคะ ก็ใส่พวกน้ำตาลทราย พริกป่น น้ำส้มค่ะ ตามชอบได้เลย นี่น่าทานเลยค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ